กูจะถามมึง มึงกูบอกว่าสิปล้นหานคำพิเศษทะเลมึงคิดอะไรมึงคิดว่ากูเอาเล่นบ่
เซย
หืม
เซยเซย
ไม่ใช่เลย
จักมีความรู้สึกว่าที่ว่าเว้าเว้ากันแบบธรรมดาว่าของกับบักโมนะครับ
เวลาปืนก็เห็นกูก็ให้เบิ่งลูกปืนกูก็เรียกให้เบิ่ง
เออเข้าใจแต่ความรู้สึกกันมัน ที่เราคือแบบธรรมดาผมเคย
เข้าใจเจ้าเห็นกูเห็นแนวนี้นี่เจ้าก็คิดว่าเป็นความธรรมดาความหมายว่าเคยเห็นกูเห็นมาหลายแล้วสิ่งที่บ่ดีนะมอนเคยเห็นมาหลายแล้วจนจิ้นแต่ความรู้สึกมื้อนั้นกูอยากบอกมึงแนวนี้ ความหมายว่ากูสิปล้นน่ะข้างๆกับห้องมึงอยู่กับอีขาวเข้าใจบ่ แล้วถ้าเกิดว่ากูปล้นแล้วเขาก็เห็นในกล่องวงจรว่าเป็นกูกูอยากเขามาเอามึงก็กูสิบอกมึงกับอีขาวกูอยากให้พวกมึงหนีมื้อนั้นนะบัดพวกนี้ โอ้พี่น้อง ต้มข้าวเปียก ต้มข้าวเปียกข้าวใส่ไก่
ใส่ขอหลายโพด
เสียซ้อนมันเห็ด เสียซ้อนผมมาตกข้าวเปียกให้แม่กินมื้อนี้แม่บ่สบายพูดต้มไก่ โอ้หามึง พี่น้อง คากได้ต้มข้าวเปียกว่ามันเห็ดมันหุงข้าวเอาโหลดมันเห็ด หุงข้าวแล้วก็ต้มน้ำใส่โหลด เบิ่งพี่น้องเขาสิกินให้เบิ่ง เอาสบายดีพี่น้องทั้งสองยูทูบกินข้าวเปียกมื้อนี้ มามามาซอสมามานั่งกัน
มาข้ออีแม่ตัวนี้
พี่มานั่งกินด้วยกันพี่
บ่บ่เผ็ดดอกมันคือเผ็ด
ข้าวเปียกเขาพี่น้อง เสียกเรียนเบิ่งบักซ้อนเห็ดที่เป็นตะกินจังบ่
บ่เผ็ดนะน้อง
อืม
แม่ว่าแซ่บอยู่
แซ่บแซ่บ
แซ่บแล้วมันสดนี่แฮะ
อืม มาพี่น้อง
มาพี่น้องมาแซ่บอยู่ข้าวต้มข้าวต้มเนี่ย
แซ่บอยู่ของมึง
ข้าวต้มต้มให้แม่ แล้วก็กินน้ำแม่ อืมรสชาติต่างกันเลย
ของมาแสบมา มึงก็ว่าของกูมึงแสบกูก็ว่าของกูแล้วแสบเนาะพี่น้อง ร้อยเอาเบิ่ง ไอ้ที่ขอความคิดความเห็น
ว่า
เรื่องบั้งไฟพญานาก ว่าว่าแม่ เขาว่าลาวเป็นคนตัวตบให้ประเทศ เสือเบิด
ตัวตุ่มอะไรอะขนาดคนลาวยังบ่หลายเท่าคนไทยที่มาเมืองไม่ใช่ตัวไหนว่าตัวตุ่มอยู่
ลาวเขาไปเบิ่งอยู่บ่
มันก็ส่วนหน่อยนิ่มคลองทั่วไป
ว่าไม้ว่าเบิ่งกันน่าจะมีแต่คนในหมู่บ้านเท่านั้นกูว่า
เออมันมันจะคนเกิดอื่นไป
มันทั่วคืออยู่ไทยนี่หลายจังหวัดก็มาได้
ของกรุงเทพ
บอกกะขอโทษ เอฟ ซี ไทยทุกคนเนาะหมายถึงเว้าหรือสนทนากันเล่นเนาะบ่ได้ว่าสิแนวใดดอก กะไอ้น้องไทยลาวฮักแพงกันคือเก่าแน่แต่ว่าคนสำคัญแต่บักเดียวนั่นนี่ หมอสมภพฮะ
อ๋อ
ผู้ไปแจ้งสถานทูตลาวเนาะ ก่อนเสียนั่นน่ะคิดคักหรือบ่คิดทีทวนหรือบ่ความหมายเนาะ
มึงบ่เบิ่งมึงก็แล้วไปมึงสนใจยังครับคนคนสลายเข้ามาแม่นบ่ล่ะ
บ่ต้นนั้นก็แม่นอยู่ หากสำคัญเลยตามความคิดของกูนี่กูคิดว่า ลาวสิได้ผลประโยชน์หยังจากที่ว่าไปตัวพวกเจ้าหั่นนะ สมมุติว่าคนที่มาเบิ่งบั้งไฟพญานาค ก็เบิ่งอยู่ฝั่งไทยพุ่นเนาะ เซาศาสตร์ก็เซาอยู่ฝั่งไทย ซื้อเครื่องกินก็ซื้ออยู่ไทยจ้องสถานที่ก็จ้องอยู่ไทยทุกอย่างมีแต่สร้างพวกเจ้าเบิดเลยลาวเขาสิตัวเห็นหยังเขาสิได้ผลประโยชน์หยังความหมาย เออ อันนั้นอันนึงเนาะ อันสองแหละ ก็เขาจะไปเพื่ออย่างเออ บางเทื่อนี่ ทางฝั่งลาวนี่ อาจจะมีเทศกาลแม่นบ่ อันนั้นจูดพูดนั่นน่ะแม่นบ่
อืม
แต่ว่าทางลาวนี่สมมุติว่าจูดจริงเอาสมมุติว่าจูดจริงยิ่งจริงก็มันสิเกี่ยวหยังกับเจ้า ทางลาวนี่ได้ป่าวประกาศบ่ว่านี่คือบั้งไฟพญานาคเด้อให้มาเบิ่งแม่นบ่ ส่วนเขาจะจูดจริงเฮ็ดจริงก็สุดเขาแล้วบ้านของเขาความหมายนะมึงว่าไง
แม่นเลย
เอานะนี่เว้าคักๆหรอสมมุติว่าเขาจูดจริงนี่ เขาเฮ็ดจริงซะปิ้วเป้าปิ้วเป้าขึ้นนี่ พวกเจ้ามาเบิ่งเองว่าบั้งไฟพญานาคชุดพวกเจ้าแล้วเขาบ่ได้บอกว่านี่แม่นบั้งไฟพญานาคเด้อเนาะมันก็สิผิดกันบ่ล่ะหมองนั้น มันคึกคักแล้วบ่ว่าหมอนั่นเอา เรื่องขันไปแจ้งของสถานทูตสถานทูต มันบ่แห้งเกินไปผลบ่เรื่องสำนีเนาะ แล้วบัดนี้คนไทยนี่เป็นแสนคนเป็นหมื่นคนมาเบิ่ง มีแต่หมอเดียวคาใจ
แต่มัน การมันนะแต่มันทำมีผลกระทบอย่างต่อมัน กูอยากถามตัวนี้มันจังของใจแต่ว่าไปแจ้งสถานทูตนะ
มันอาจจะเกิดว่า คนลาวนี่ตัวนะ ก็คือกูว่ามันสิตัวเพื่อหยังแหละมันไม่สิมีรายได้อีกมันไม่สิมีกำไรอีหยังเนาะ
บ่มันสิได้อะไรของประเทศลาว
สำคัญนี่แมันกูอยากพาบอก หมอสมทบฮะ ว่าเจ้าหูกฎลาวดีพ่อเจ้าหูกฎหมายลาวดีพ่อหรือบ่จะหมอนี่ กฎหมายลาวเนี่ยคนสิบอกเด้อเขามักความสงบขนาดบ่มีดอกสิไปยิงปืนแนวนั้นแนวนี้เทศกาลบ่มีกฎหมายลาวนี่เรื่องปืนเขาเข้มงวดขนาด บ่แม่นสิ เกลื่อนคือทั้งฝั่งเจ้าบ่แม่นเด้เขาบอกได้นั่นเลย ทางลาวเขาเข้มงวดขนาดได้เรื่องแบบนี้ สับมงน้ำมันคือบางยาเนี่ย แห่งช่วงโควิดเขาบ่อยซุ่มแซว ไผล่ะสิไปกล้าอันสิไปจอบยิงปืนไปจอบยิงผู้ฮะ บ้านเมืองคนกับบักลาย ไม่คิดได้แน่ไหนวะ อยากสร้างกระแสอยากดังก็ดังแนวอื่นถอนไปบอกในนี่ถอน มาพาดพิงถึงประเทศถอน เอาพี่น้อง เรื่องบังไพ่หันบรรดาคนชิบไปไล่ชนในเพจของเราสุฟัง เอฟซีหลายคนว่าพ่อเราประวัติเจ้าในนาก็ไอซอนหันว่าไปห่วมยังกันมาเนี่ยนี่ถามมันหมดแล้วเนี่ย <laughs> เอาเบิ่งซอยเบียร์กลับจ้ะ
หลายเรื่องอยู่ดอก เริ่มต้นก็คือโฮมม่วงโฮมซัก
บ่ได้เรื่องนั้นเราความชั่วพี่น้องเลย หากมันไม่ดีกว่าข่อย มันไม่ดีมองว่ามันบ่เคยถือคุก บ่เคยถือ
นอนยังบ่เคยถือสิจับแล้วก็แลน
โอ้ยสิจับเลยก็แล่นสมพ่อแล้วมืออยู่หินติวฮะ คันกูบ่กั้นเล่ากูยังบ่ยั่งมือนั่นฮะ บอกว่าซ้อนซ้อน นี่แม่นี่แม่เพิ่นแกว่าเพิ่นผู้นึงกูนี่เฮ็ดกูนี่ โอ้ย แต่ละอย่างเขาจับบัวเพิ่นสิตาย กูนี่กูนี่ไอ้โอ้ย กูนี่กูนี่อยู่
บัตรเข้าซิตี้ใช่แต่
มื้อนั้นเขาก็จับมึงได้กูบอกโลดบ่แล้วง่ายเด้อมื้อนั้นนะ อ้ายโดยได้มื้อนั้นนะเด้
หากกูว่าจับบ่ได้มอทหารก็มาหัวแต่มอทหาร
เออน้ำวงนะครับ น้ำวง
วงกินสุเปียโดวง ถือว่าได้แล้วนี่
นี่แหละพี่น้องบักซ้อนคู่ข่อยไอ้น้องกัน หน้าตาบรินี้ก็นอกเอาวง <laughs> มีแต่พวกเผาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ สิว่าอ้วนกับโบแมนเลยพวกข่อยนี่กระดูกใหญ่โตใหญ่
โตสนิทแต่ใด
ทำนี่แต่ใด คันอ้วนมันตกอีเลียไอละเติบเลยเนาะ
โอ้กระโดดมันก็อ้วนแล้ว
นี่แลนเติบแล้วพวกข่อยเลย ความหมายตอนนี้ก็อายุสามสิบปลายสี่สิบเนาะ แต่ข้าวเป็นวาวนี่มันมีดอกสีอุดเลยนี่นี่เนาะ มันมีพุ่งดอกแต่ข้าวเป็นวัยรุ่น นี่อายุสามสิบปลายกับสี่สิบแล้ว ส่วนใดส่วนหนึ่งก็บ่อยากเล่าแน่ประวัติแบบว่าที่เหตุสร้างวีรกรรมอยู่ไกลๆเธอบ้านมึงไว้เลยเนาะ แบบว่าอย่ามันไปผิดแทงใจดำเขาเนาะเรื่องมันแล้วแล้วไปแล้วเขายังเอามาปืนมาบอกกันนะ
เราไป
สมมติว่าเราเขากับเราซิใกล้ๆคันเรื่องใกล้ๆก็ เล่าได้ สปอร์บุคคลที่ว่ามาสนิทกันแล้วเล่าขึ้นได้ เรื่องได้ที่ข่อยพอใจอ่านว่าเราได้แล้วข่อยจังเราเห็นว่าเรื่องไกลๆถ้าว่าเรื่องได้ที่มันบ่คักบ่แน่อย่ามันไปแทงใจดำเขาหยานความรู้สึกเขาหรือพื้นขึ้นมาอีกก็บ่เรา กูจะถามมึง มึงกูบอกว่าสิปล้นหานคำพิเศษทะเลมึงคิดได้ไรมึงคิดว่ากูเอาเล่นบ่
เซย
หืม
เซยเซย
ไม่ใช่เลย
จักมุ้ยความรู้สึกว่า ที่ว่าเว้าเว้ากันแบบธรรมดาว่าของกับบักโมนะ
เวลาปืนก็เห็นกูก็ให้เบิ่งลูกปืนกูก็เรียกให้เบิ่ง
เออก็เข้าใจแต่ความรู้สึกกันมัน คิดว่าคือแบบธรรมดาผมเคย
เข้าใจเจ้าเห็นกูเห็นแนวนี้นี่เจ้าก็คิดว่าเป็นความธรรมดาความหมายว่าเคยเห็นกูเห็นมาหลายแล้วสิ่งที่บ่ดีนะมอนเคยเห็นมาหลายแล้วจนชินแต่ความรู้สึกมื้อนั้นกูอยากบอกมึงแนวนี้ ความหมายว่ากูสิปล้นน่ะข้างๆกับห้องมึงอยู่กับอีขาวเข้าใจบ่ แล้วถ้าเกิดว่ากูปล้นแล้วเขาก็เห็นในกล้องวงจรว่าเป็นกูกูอยากเขามาเอามึงก็กูสิบอกมึงกับอีขาวกูอยากให้พวกมึงหนีมื้อนั้นนะบัดพวกนี้พัด ง่ายๆนะบ่อยากออกแต่งานนี่ไปเฮ็ดงานอยู่ความหมายอ่ะ ก็สิบอกกูแน่ก็บอกว่า มึงปล้นบ่ได้เด้เพราะมันไกลก็มองกูเห็นงานกูบ่อยากเสียงานนะ ก็ก็เว้าก็บ่เว้าบ่ยังห่วย มีเป็นเรื่องจริงพี่น้องท้ามันหล่น ผมมันเฉยๆเหมือนนะ แต่คนก็สิปล้นเลย สุดท้ายว่าปล้นก็ย้อน คือเขาเว้าเลยไปฟังเอาอยู่ในโลกคนเราไว้ เฮ้ยถ้ากูเห็นมันนั่นนะกูอยากเขาไปหิวปีก็ยกอยู่ห้อง
บ่เหลือดอก
เนาะพี่น้องเนาะก็สิเล่าประมาณนี้เนาะ ขอโทษขออภัย เอฟ ซี เนาะที่มาเว้าเรื่องที่บ่ดีสาเหตุที่เว้าก็บ่อยากให้เอาเป็นแบบเป็นอย่างเนาะมันผ่านมาแล้วแต่ก็มาเล่าคืนเนาะ วาจาใดที่บ่สุภาพหรือว่าผิดหูก็ขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อ เอ้าขอขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องสบายดีสอนฝากบอกนะ มีบ่เรื่องนี้เด็ดเราสู่พี่สู่น้องฟังนะ
บ่มีพี่น้อง
เว้าเบิ่งเรื่องก็มึงกับกูย่านพี่ไปใจผู้ชมดู
โอ้ยมันยาวคันเรามันยาวตัวไหน
บ่ต้องกลัวกูเล่าแล้วความหมายว่ามึงย่านมึงย่านข่าวบ่หมดแล้ว
อืม คือว่าเต็มร้อยแล้วบ่เคยยาน <laughs> ถือว่าสุดๆนะในมือนะ
ก็สิย่างบ่ได้เนาะ
จนแทงเอายังไง
บ่ทั้งที่ผีบ่ได้หลอกแล้วเป็นหยังจะมาย่านกงกันนะความหมายกูว่ามันต้องมีสัมภเวสีต่างหาก
เป็นไปได้เพราะว่าทั้งขางเป็นพี่ภาษาวันนั้นใต้เผาอีกทั้งขางเป็นภาษาพี่เป็นพี่ภาษาใต้หง ทั้งขางฮะ
เมื่อเขาจูดพญากะโหลงเนาะ
เออเขาจูดคนใหม่ๆมานะ
เนาะพี่น้องเนาะสบายดี
อ่าสวัสดีแล้วเราไปดิ